MITSUBISHI PAJERO 3.2 4WD ปี 09 คนนี้ จะแรงขนาดไหน สมชื่อกับคำว่า 3,200 ไหม 165 แรงม้าอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลย ช่วงล่างนี้ผมให้เต็มร้อยเลยครับผม CC ก็เยอะแรงม้าก็เยอะนะครับ ผมบอกเลยว่าขุมพลังของเขานะ อัตราการเร่งของเขาสุดยอดเลย ผมบอกเลย สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซลอาร์ตนะครับเซลอาร์ตนะครับอดใจไม่ไหวนะครับ ที่จะเอารถเจ้า MITSUBISHI PAJERO 3.2 GT นะครับตัวนี้ปี 2009 นะครับ 2009 ขับ 4 นะครับตัวนี้ขับ 4 เห็นแล้วอดใจไม่ไหว ก็เลยต้องเอามานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดของ เจ้า MITSUBISHI PAJERO คันนี้กันปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เริ่มต้นจากไฟใหญ่หน้านะครับด้านหน้าเลยเขาจะมาด้วยไฟใหญ่หน้านะครับโปรเจคเตอร์โอ้โห ดูเลยครับตรงนี้ นี่ผมบอกเลยนะรถปี 2009 อยู่ในสภาพนี้ถือว่าโอเคเลยนะผมบอกเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับซ้ายขวาเลยครับไฟตัดหมอกครับสวยๆเลย ไฟใหญ่หน้านี่ครับ ใสทั้งคู่เลยนะครับ ไม่เหลืองเลยครับ ไม่แตกลายงานนะครับ บอกเลย กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ตัวนี้กระจังหน้าโครเมียมของ Mitsubishi นะครับ หรือว่าของปาเจโร่นะครับ เขาจะแตกต่างกว่ารุ่นอื่นนะครับ รุ่นอื่นเขาจะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ แต่ของมิตซูปาเจโร่เนี่ยจะเป็น2ชิ้นนะครับ2ชิ้นมานะครับ ตรงนี้ แล้วอีกอย่างนะครับกันชนเขานะครับเป็นกันชนแบบว่า เสริมหล่อมาเลยครับ เหมือนกับว่าชุดแต่งของเขาเลยครับอันนี้ครับผมว่าอันนี้เป็นชุดแต่งมาเลยครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เสริมมาให้ดูแบบดุขึ้นเลยนะครับ ตรงนี้ผมบอกเลย หน้านี้ไม่มีนะครับ ผมบอกเลย ตั้งแต่ที่เราทำคลิปมานะครับ ตั้งแต่ ต้นรายการหรือว่าตั้งแต่เริ่มต้นทำคลิปมานะครับปาเจโร่นะครับ หน้านี้ไม่มีนะครับ นอกจากลูกค้าไปทำเองนะครับ ตรงนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยดีกว่า ด้านข้างของเขานะครับ ก็จะมีนะครับ กระจกมองล้อมาอีกแล้วครับ นี่กระจกมองล้อมานะครับ ตรงนี้ติดตั้ง ตรงติดเหมือนกับว่าเจ้าของเดิมนะครับ ติดตั้งแล้วเสริมมานะครับ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเข้ามานะครับ ตรงนี้เพื่อให้ดู เหมือนกับว่ารถ ออฟโรดอะไรประมาณนี้เหมือนกับดูรถลุยๆอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีซุ้มล้อนะครับ คิ้วซุ้มล้อนะครับ สีเดียวตัวรถ ทั้ง4อันเลยครับ ตรงนี้ครับ คิ้วซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะมาด้วยล้อแม็กซิ่งนะครับ หรือว่าเรียกว่า ล้อแม็กคล้ายๆล้อแม็กลูกโม่นะครับ ตัวนี้ครับ เป็นล้อขนาดขอบ 16 นะครับ ตัวนี้โอ้โห มาด้วยยางครับ 265 70 R16 นะครับ ตรงนี้ นี่ครับยางนะครับเป็นยางแบบสายลุยนะครับตรงนี้ยางสายลุยเลยครับ ตรงนี้ผมบอกเลย นี่ฮะยาง เอาง่ายว่ารถคันนี้ เป็นรถปี 09 นะครับ ยางออกเป็นปี 2015 นะครับ ยางก็ยังพอใช้ได้ใช้งานได้อยู่นะครับ ตรงนี้ผมบอกเลย ใช้งานได้อยู่ แล้วก็มาถึงด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงประตูนี่โอ้โหก็จะมาเสริมหล่อมาด้วยนะครับ ชายบันไดครับ อันเนี้ยผมบอกเลยคล้ายๆชุดแต่ง นะครับมันเป็นชายบันไดแต่งนะครับผมบอกเลยนะตัวนี้สวย แบบเป็นเรื่องเป็นแบบ ไม่ใช่อุปกรณ์ตกแต่งเลยว่าเป็นชายบันไดธรรมดาก็จะเป็นคล้ายๆเหล็กหรือว่าจะเป็นสแตนเลสทั่วไปนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกาบนะครับกาบประตูนะครับสีเดียวตัวรถ ทั้ง4ประตูเลยครับตรงนี้ครับตัวนี้ ทั้ง4ประตูเลย กระจกมองข้างนะครับเขาออกแบบมาด้วยเฟี้ยวมากเลยครับฝาครอบนี่สีเดียวตัวรถนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหลอด LED นะครับตรงนี้ครับแล้วก็จะมีโครเมียมโอ้โห ผมบอกเลยออกแบบมาได้ลงตัว ดูรวมๆแล้วรถคันนี้ ดูรวมแล้วนะผมบอกว่า แม่งดุอ่ะแม่งน่าใช้ผมบอกเลยว่ามันดูโหดๆดีเหมาะกับสายลุยเลยนะครับตรงนี้นะ นี่ครับ มาด้วยนะครับอีกอย่างก็มาเนี่ยตัวนี้จะมีคิ้วกันสาดมาให้รอบคันเลยเหมือนกันคิ้วกันสาดมารอบคันเลยครับ มือเปิดเนี่ยเป็นมือเปิดโครเมียมนะครับแล้วก็มีที่กันรอยโครเมียมมาทั้ง4บานนะครับผมแล้วก็เด่นๆเลยก็จะมีนะครับสติกเกอร์คาดนะครับบอกว่าเป็นปาเจโร่นะครับเกอร์เนี่ยโอ้โหแบบว่า เอาง่ายว่า รถเป็นรถสีขาวนะครับแล้วมีคำว่าสติกเกอร์ปาเจโร่เข้ามาเนี่ยผมบอกว่า แม่งทำให้ดูเด่นดูแบบดูดุขึ้นมาเลยนะผมบอกว่าสวยขึ้นเลยตรงนี้ ตัวนี้ครับ เรามาดูกันเลยครับที่การดูรถง่ายๆเลยครับตรงนี้ หัวน็อตบานพับ เม็ดอาร์คเรามาดูกันเลยครับเนี่ยหัวน็อตเนี่ยเดิมๆเลยนะครับผมบอกเลย สวยๆ โอ้โหอย่างแน่นเลยครับนี่ครับผมบอกเลยอย่างสวยเลยครับผม เม็ดอาร์คเดิมโอ้โห เนี่ยท่านผู้ชมนะครับอยากรู้นะครับอยากรู้ รถ ว่ารถมันดีไม่ดีดูคลิปผมก็พอครับว่าผมรายงานตรงเลยครับตรงนี้ผมบอกเลย โอ้เปิดมานี่ผมบอกว่าเอาง่ายๆว่า จากที่ผมเคยทำคลิปมาเรื่อยๆหลายๆคันนะผมว่าผมจะเอารถปีใหม่ๆมาทำให้ลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมดูนะครับแต่วันนี้ผมมาจับคันนี้ให้เพื่อทำคลิปหรือว่าทำรีวิวให้ดูนะครับ คันนี้ปี09แต่ผมเข้าไปแล้วว่าเอ้ย สภาพมันดีกว่าปี09อ่ะง่ายๆสภาพมันดีผมพูดเลยมันมีเสน่ห์ครับผมบอกเลยนะครับผมบอกรถคันนี้มีเสน่ห์ บอกเลยนะครับว่า เม็ดอาร์คแม่งอยู่เดิมเดิมๆเลยว่า เอาง่ายว่ารถคันนี้ ผมบอกเลยว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแต่ใดๆนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับผมว่าโอ้โหแล้วดูเนี่ยแค่ยางแค่อุปกรณ์ตกแต่งเข้ามาเนี่ยก็หลายตังค์แล้วนะครับผมบอกเลยยางชุดนี้ก็มา 40,000 เหมือนกันนะครับตรงนี้ชุดนี้เลยยางล้อมา 40,000 โอ้โห เราดูด้านท้ายกันครับผม ด้านท้ายนะครับก็จะมี นี่เลยคิ้วคาดฝาท้ายโครเมียมก้านปัดน้ำฝนหลังนะครับ กันชนนะครับกันชนท้ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆอุปกรณ์ตกแต่งเสริมเข้ามานะครับตรงนี้ คล้ายๆสปอยเลอร์เลยครับตรงนี้กาบ ใต้กันชนมามีครบเลยตรงนี้โอ้โห ยอดเลย ไฟทับทิมนะครับมีครบนะครับตรงนี้ ไฟเบรกเป็นไฟเบรกแล้วไฟด้านท้ายเป็นแบบ2ชิ้นนะครับตัวนี้เป็นไฟเบรกตัวนี้ก็เป็นไฟถอยนะครับตรงนี้ไฟหรี่ไฟถอยจะแยกกันตรงนี้ครับผมมีสปอยเลอร์หลังมาด้วยตรงนี้ครับผมสปอยเลอร์หลังนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะไม่มี park sensor นะครับแต่เขาจะมี กล้องส่องหลังมาให้นะครับตรงนี้ กล้องส่องหลังมาให้ แต่ผมไม่รู้นะครับว่า เอาไงว่าที่ผมลองทดลองขับนะครับกล้องส่องหลังอะรู้สึกว่ามันจะใช้งานไม่ได้แต่ไม่ต้องกลัวครับตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการให้ขอให้ลูกค้ามาซื้อรถกับผมเท่านั้นเองพอ ครับ นี่เปิดฝาท้ายดูครับ ตรงนี้ครับรถเรานะครับ เอาไปทำความสะอาดอยู่หมดเลยนะครับพวกนี้เราก็จะให้ดูพวกนี้หัวน็อตนะครับหัวน็อตว่าหัวน็อตมันรถเดิมนะครับหน้าเดิมหลังเดิมนะครับนี่โห สวยๆเลยครับผมบอกเลย สวยงามเลยครับนี่ผมบอกเลยไปเดี๋ยวเราไปดูอีก2ประตูกัน เหมือนเดิมครับผมเพราะรถมันสวย ผมส่วนมากผมก็ใช้ดูแค่เม็ดอาร์คแล้วก็บานพับต่างๆหัวน็อตต่างๆครับผม ว่ารถมันสวยเนี่ยผมบอกเลยเนี่ยฮะ อย่าไป ซีเรียสครับว่าเอ้ยรถมันเป็นปีเก่าเว้ยรถมันเคยเกิดอุบัติเหตุมาไหม ลูกค้าดูคลิปของผมก็พอครับผมแล้วตัดสินใจได้เลย ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อท่านเอง ผมก็รายงานตรงๆอย่างนี้นะครับผมบอกเลยนะครับนี่ ครับผมอ่ะ ให้ดูหมดเลยครับบานพงบานพับหัวนงหัวน็อตเลยผม กล้าให้ดูเลยครับว่ารถมันสวยจริง ไม่ได้โม้นะครับตรงนี้ผมบอกเลย ทุกอย่างนะครับมันเกิดจากการใช้งานหมดนะครับตรงนี้ รถก็เหมือนคนนะครับตามกาลเวลามันก็ค่อยเสื่อมสภาพไปนะครับ ถ้าเรา ดูแลเขา ดูแลรถหรือว่า เติมสิ่งดีๆให้กับเขานะเขาก็อยู่กับเราไม่ได้นานนะครับบอกเลยนะครับ อ่ะเราโม้ตรงรอบคันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องกันนะครับว่ารถคันนี้เครื่องเท่าไหร่แรงมาเท่าไหร่นะครับภายในห้องเครื่องเขาจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับท่านผู้ชม เรา มาซูมดูเลยครับในห้องเครื่องของ Mitsubishi คันนี้นะครับ Pajero 3.2 GT นะครับ ปี 2009 ขับ 4 ด้วยคันนี้ เข้ามาดูเลยครับว่า ห้องเครื่องเขาสวยขนาดไหน อันนี้ผมบอกเลยนะห้องเครื่องเขาเนี่ยเป็นเครื่อง 3,200 นะครับ 3,200 แรงม้าของเขานะครับ165 แรงม้านะครับโอ้โห สุดยอด CC ก็เยอะแรงม้าก็เยอะนะครับผมบอกเลยว่าขุมพลังของเขานะ อัตราการเร่งของเขาสุดยอดเลยผมบอกเลย ลุยได้สบายเลยตรงนี้ลุยได้สบายเลยครับสายลุยนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมบอกเลยนี่ครับมาดูที่หัวน็อตเลยหัวน็อตนี่แบบ หัวน็อตนี่ไม่ได้เกิดจากการไขนะครับตามการใช้งานเลยครับเพราะรถปี 09ผมบอกเลยนี่บางๆเลยครับนี่ ดู เหล็กนี่ครับบางๆเลยฝาเดิมเลยครับผมบอกเลย ฝาเดิมรถคันนี้นะครับตัวถังของเขาก็เป็นตัวถังนิรภัยนะครับกระจกก็เป็นกระจกนิรภัยนะครับระบบ safety ก็จะมีนะครับต่างๆ Airbag SRS ABS มีครบเลยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนสายลุยพร้อมลุยขึ้นเขา สบายเลยนะครับผมบอกเลยนี่ สบายเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรานะดูในห้องเครื่องกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันว่าในห้องโดยสารของเขาอ่ะจะมี option อะไรบ้างความรู้สึกที่เราเข้าไปแล้วอ่ะมันจะดีขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน ผมเข้ามาในห้อง โดยสารของเจ้า Mitsubishi Pajero คันนี้แล้วนะครับ ผมเข้ามานะครับภายในของเขานะครับเป็นภายในเบาะนะครับจะเป็นภายในสีครีมนะครับหรือสีเบจนะครับตรงนี้ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานมาเลยครับเบาะ ไฟฟ้าจะเป็นเบาะไฟฟ้า คนขับนะครับที่นี้โอ้โห ตัวนี้จะแตกต่างกว่ารุ่นอื่นเลยรุ่นที่ผมเคยมาทำนะตัวอื่นมันจะมี cruise control นะครับแต่ตัวนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดาเลยนะครับตรงนี้ผมบอกเลย หน้าคอนโซลตัวนี้ก็จะเป็นคอนโซล two-tone นะครับสีดำตัดด้วยสีเบจหรือสีครีมนะตรงนี้นะครับ วิทยุนะครับก็จะเป็นวิทยุ FM AM ได้หมดนะครับตรงนี้เป็นยี่ห้ออพายนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ หน้าจอสัมผัสตรงนี้ที่ผมบอกว่าอ่ะที่ผมเคยบอกว่าเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วกล้องมันเสียอันเนี้ยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับตรงนี้บอกเลย แล้วสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็จะมีมานะครับนี่พนักเท้าแขนนะครับ ซ้ายขวาครับช่องวางแก้วช่องวางแก้วที่เก็บของครับตรงนี้ ช่องเสียบ power outlet นะครับ ช่องเสียบ USB นะครับ AUX อันนี้จะเป็นตู้แอร์ข้างหลังนะครับตรงนี้ผมบอกเลย ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดแอร์ข้างหลังตรงนี้ คนนี้โอ้โหคันนี้นะครับระบบ safety อย่างที่ผมบอกไปก็จะมีนะฮะ SRS Airbag เข้ามาให้นะครับตรงนี้ผมบอกเลย ครบนะครับตรงนี้ครบ แบบว่า option ของเขานะครับ ผมบอกว่าก็ไม่น้อยหน้านะครับสำหรับ PPV ปี 09คันนี้นะครับผมบอกผมให้เต็มร้อยนะครับนี่ผมให้เต็มร้อยเลย นี่ครับผ้าหลังคาเขาอาจจะมียันนะครับมียันมาตรงนี้ยันตรงนี้เราก็สามารถทำความสะอาดได้นะครับแต่คือว่าที่เราไม่ทำความสะอาดเพราะอะไรถ้าเกิดเราเอาไปแปรงอ่ะมันจะเป็นขุยนะครับเราก็เลยคงไว้อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วแต่ลูกค้าว่าจะให้ลบออกหรือไม่ลบออกนะครับเราต้องมาตกลงกันก่อนว่าถ้าเกิดเราผมลบเอาออกให้นะถ้าเกิดผมให้ทางผมเอาออกให้ผ้าหลังคาจะเป็นขุย นะครับแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าไม่อยากให้ออกก็ไว้อย่างนี้ได้เลยนี่ครับมีกล้องเก็บแว่นมานะครับตรงนี้กล้องเก็บแว่นโอ้โห ไฟนะครับไฟอ่านแผนที่ตรงนี้มีครบนะครับผมบอกเลย นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นพวก ม่านบังแดดมีกระจกนะครับตรงนี้ ม่านบังแดดมีกระจก กระจกนี้ก็ปรับระดับได้นะครับตรงนี้ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะปรับได้ปรับระดับได้ด้วยนะครับตรงนี้ผมบอกเลย ปรับได้2ระดับนะครับตรงนี้ ปรับได้2ระดับขึ้นลงนะครับตรงนี้ รถคันนี้นะครับเป็นปีรถปี 2009 นะครับวิ่งมาแล้วนะครับ 183,638 กิโลเมตรนะครับคันนี้นะครับเราก็ยังรับประกันเครื่องเกียร์ให้อยู่อีก1ปี 10,000 โลนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูนี่กันดีกว่านี่ครับ สำเนารถนะครับสำเนารถคันนี้อ่ะผมบอกเลยว่ารถคันนี้มันเป็นรถปี 09 นะครับจด 09 จริงๆนะครับตรงนี้ ผมบอกเลยรถปี 09 รถเดิมๆนะครับผมบอกเนี่ยครับ เอกสารเราครบนะครับถ้าเกิดการจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดนะครับเอกสารนะครับ ซื้อสดนะครับเรามีเอกสารมีเล่มพร้อมชุดโอนให้กับลูกค้าเลยนะครับมีเล่มพร้อมชุดโอนลูกค้านะครับหรือว่าถ้าเกิดลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์นะครับจัดไฟแนนซ์เราก็มีนะครับเอกสารก็ถูกต้องตามกฎหมายนะครับการจัดไฟแนนซ์เราก็ต้องมีเล่มให้ไฟแนนซ์ด้วยนะครับตรงนี้ เราดูแถวที่1เสร็จแล้วดูแถวที่2กันนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีอะไรพิเศษขึ้นมาด้วยนะครับวันนี้ก็คือว่าทำไม ผมอยากรู้ว่าทำไมลูกค้า ต้องมาซื้อรถกับผมหรือทำไมผมต้องให้ลูกค้ามาซื้อรถกับผมเดี๋ยวเราไปฟังกันแต่ผมขอ present รถก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูแถวที่2กัน นี่ครับผมเข้ามาใน ห้องโดยสารแถวที่2นะครับความรู้สึกมันก็ โอเคเลยครับไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับ headroom legroom ผมเหลือๆเลยครับ ทุกอย่างมัน พร้อมอ่ะมันพร้อมใช้นะครับผมบอกเลยมันพร้อมใช้มันน่าใช้งานเอาง่ายว่า ถึงมันจะเป็นรถปี 09 นะแต่สภาพโดยรวมผมให้เต็มร้อยเลยเอาง่ายใจผมอ่ะผมก็ยังอยากได้เลยรถสภาพนี้นะให้เป็นผมนะผมก็อยากได้รถราคาไม่แรงด้วยนะครับบอกเลยนะครับรถคันนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะครับมันจะมีทั้งหมดอ่ะ3แถวนะครับตรงนี้แถวที่2ให้ดูแล้วนะโอเครู้สึกว่า happy นั่งแล้วรู้สึกสบายเดี๋ยวเราไปดูแถวที่3กันดีกว่าว่ามันจะ happy เหมือนแถวที่2ไหม ความรู้สึกนะว่ามันจะขึ้นลงแล้วมันจะสบายไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม หลังจากที่เราเข้ามาในแถวที่2เสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับการขึ้นลงแถวที่3ให้ดูนะครับว่าการขึ้นลงแถวที่3น่ะ จะสะดวกสบายแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ครับก่อนอื่นนะครับเบาะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เบาะรถเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ ผมก็ดึงนี่ครับดึงสลักตรงนี้นะครับปึ๊บเบาะมันก็จะพับมาด้านหน้านะครับ แล้วก็เหยียบบันไดข้างนะครับแล้วก็ ขึ้นเลยครับตรงนี้ ขึ้นได้เลยตรงนี้ นี่ นี่ครับ เป็นไงครับการขึ้นลงของเขาสะดวกสบายมากเลยครับนี่ครับผมบอกเลยว่า แถวที่3เนี่ย ผมก็ให้เต็มร้อย headroom ผม legroom ผมนี่ เหลือๆผมบอกเลยสบายครับผมขึ้นลงก็สะดวกนะครับนั่งก็สะดวกสบายนะครับตรงนี้ครับผมนี่ครับด้านหลังนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกของเขาก็จะมีนะพนักเท้าแขนนะครับที่วางแก้วนะครับอันนี้ฮะช่องแอร์นะครับมีแอร์ตู้แอร์อย่างที่ผมบอกไปว่ารถคันนี้จะมี2ตู้นะครับตรงนี้โอ้โหเข้ามาแล้วว่ารู้สึกว่าสบายนะครับไม่รู้สึกอึดอัดเลยครับข้างหลังนี่ก็จะมีช่องเสียบ power outlet ด้วยนะครับตรงนี้ อ่ะ แถวที่3เราดูแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคการพับเบาะนะครับหรือวิธีการพับเบาะนะครับเบาะหลังเนี่ยให้มันแฟลตราบนะครับ ให้มีพื้นที่การวางของหรือว่าการใช้สอยอีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันวิธีการ พับเบาะว่าจะพับอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการพับเบาะนะครับนี่ครับมันจะมีสลักอยู่ด้านหลังนะครับเราดึงสลักนะครับแล้วก็พับเบาะไปอย่างนี้ฮะ ทั้ง2ตัวนะครับมันจะมีสลักอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ วิธี2คือเราดึงตรงนี้เหมือนกันนี่ฮะ นี่ครับ แค่นี้ครับเราทำแค่นี้เราก็มีพื้นที่ในการวางของขึ้นนะครับ ตรงนี้หรือว่าพวกสายแคมปิ้งนะครับเนี่ย เราพับเบาะอย่างนี้เลยเราที่นอนปิกนิกวางแล้วก็สามารถนอนในรถได้แล้วนะครับผมบอกเลยนะครับ พื้นที่ใช้สอยหรือว่าการใช้สอยต่างๆนะสมกับที่เป็นรถอเนกประสงค์ หรือว่าเป็นรถ PPV นะครับสมชื่อของเขาเลยนะครับคันนี้ผมบอกเลยให้เต็มร้อยให้เต็มร้อยครับผมไปเดี๋ยวเราไป test drive กันดีกว่า ว่า ช่วงล่างและ เกียร์โฟของเขาใช้งานได้ปกติไหมเดี๋ยวเราไปดูกันไปครับผมไปเราไปทดลองขับกันดีกว่า ว่า Mitsubishi Pajero 3.2 4WD ปี 09 คันนี้ จะแรงขนาดไหน สมชื่อกับคำว่า 3,200 ไหม 165 แรงม้าอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลย ช่วงล่างนี้ผมให้เต็มร้อยเลยครับผม เราไปทดลองขับกันนะครับ
ไอ้รอชนไก่ด้วย
นี่ครับผม บอกเลยว่า
ร้อย
ผมบอกว่าสมชื่อครับผม ไม่ต้องกลัว คันนี้นะครับ เครื่อง 3,200 นะครับแล้วก็ระบบเกียร์โฟของเขานะครับ แตกต่างกว่าเกียร์โฟ เครื่อง 2,500 นะครับผมบอกเลย นะครับ ใครอยากสัมผัสนะครับอยากสัมผัสรถแรงครับติดต่อเซลล์อาร์ตได้เลยนะครับ
แรงแน่นอน
ใช่แรงแน่นอน โอ้โหว่า แค่เครื่องก็รู้แล้วเครื่อง 3,200 ถูกไหม165 แรงม้านะครับ นี่ครับผม บอกเลยว่า ไม่ผิดหวังครับผมไม่ผิดหวัง ป่ะดูแล้วนะครับการทดลองขับแล้วครับแล้วก็รีวิวต่างๆที่ผมทำให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคากันครับว่าผมขายให้เท่าไหร่ครับคันนี้ นะ ว่าผมจะขายเท่าไหร่ป่ะเดี๋ยวไปฟังราคากัน ครับผม หลังจากที่เรา ไปทดลองขับรถมาแล้วนะครับว่าความรู้สึกเป็นยังไงครับเรามาฟังราคากันเลยดีกว่า คันนี้นะครับผมขายนะครับ 419,000 บาท ย้ำนะครับ 419,000 บาทเท่านั้นนะครับใครที่ดูจากคลิปนี้นะครับจะได้โปรโมชั่นนี้เลยครับ ขับฟรีนะครับ3เดือนนะครับขับฟรี3เดือน จัดไฟแนนซ์ผ่านก่อนวันที่25เดือนนี้หรือว่าลูกค้าจะรับดอกเบี้ยปกติ ฟรีประกันภัย ก็ได้นะครับติดต่อเซลล์อาร์ตเลยครับติดต่อเซลล์อาร์ตช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยนะครับวันนี้นะครับเซลล์อาร์ต ขอตัวลาไปก่อนแล้วคอยติดตามว่าเซลล์อาร์ตจะเอารถรุ่นไหนมานำเสนออีก วันนี้เซลล์อาร์ตขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com